พระนิพพานนะครับ พระนิพพานเป็นที่ดับทุกข์ดับกิเลสนะครับ เป็นที่ระงับสังขารนะครับ พระนิพพานนั้นปราศจากอายตนะ ปราศจากธาตุ ปราศจากขันธ์ พระนิพพานจึงดำรงอยู่โดยไม่มีทุกข์นะครับ ไม่มีกิเลส ฉะนั้นการที่เราทำนิพพานให้แจ้งนะครับ ทำนิพพานให้แจ้งอยู่ตลอดเวลานะครับ มันก็เลยไม่เป็นทุกข์ เพราะว่าเราทำสมาธิทำฌาน เราก็จะเสื่อมนะครับ เสื่อมได้ เพราะว่ามันทำให้เกิด ทำแล้วมันเจริญ เจริญแล้วมันก็จะเสื่อม เกิดแล้วมันจะดับ แต่ทำนิพพานให้แจ้งนี่มันไม่มีการเสื่อม เพราะว่านิพพานนั้นไม่ต้องปรุงแต่งนะครับ มันมีอยู่แล้ว แค่เราเข้าไปถึงนะครับ ไปบรรลุ ไปแจ้งนะครับ ว่าบรรลุนิพพาน ถึงนิพพาน หรือว่าแจ้งนิพพาน นิพพานคือธรรมชาติที่ไม่ทุกข์นะครับ ดับทุกข์ ดับกิเลส ดับราคะโทสะโมหะ เพราะว่านิพพานนี่เป็นผลนะครับ บรรลุมรรคผลนิพพาน เมื่อบรรลุนิพพานก็คือมันเป็นผลนะครับ บรรลุผล บรรลุผล เพราะว่ามรรคนี่คือมันออกจากความทุกข์นะครับ ผลคือพ้นทุกข์นะครับ ฉะนั้นการที่เราบรรลุผล บรรลุผลคือทำได้แล้วนะครับ ไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องโทษ เพราะว่าการบรรลุผลนั้นทำให้ไม่ต้องได้รับโทษ ไม่ได้รับทุกข์นะครับ ไม่ได้รับเวรภัย เพราะว่าถึงนิพพาน บรรลุนิพพาน แจ้งนิพพานครับ เขาเรียกว่าบรรลุผล เมื่อบรรลุผลแล้วมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง เมื่อบรรลุผลแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะกลับกอกกลับกลายนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันเปลี่ยนไปแล้ว มันเปลี่ยนจากปุถุชนเป็นอริยะนะครับ มันจึงไม่กลับกลาย ยิ่งเราบรรลุมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง มันยิ่งไม่ต้องกังวลเรื่องผลนะครับ ผลตอบแทนก็คือนิพพานนะครับ ผลตอบแทนที่เกิดจากดับทุกข์ ดับกิเลสนะครับ หรือว่าสิ้นราคะ สิ้นโทสะ สิ้นโมหะ สิ้นตัณหานะครับ เพราะว่าการที่เราสิ้นสิ่งเหล่านี้ไป สิ่งเหล่านี้มันเสื่อมไปหมดไปหายไป นะครับ ก็จะบรรลุมรรค เมื่อบรรลุมรรคบรรลุผลนะครับ ก็นิพพานอยู่แล้วนะครับ เป็นอมตะธาตุ อมตะธรรมนะครับ เป็นอสังขตธาตุ อสังขตธรรม ฉะนั้นการบรรลุมรรคจึงจำเป็นมาก เพราะว่าถ้าหนทางที่เราบรรลุมรรคแล้วก็ต้องบรรลุผลนะครับ ทางที่เราเดินมันบรรลุแล้วบรรลุผลแล้ว ก็เราเห็นผลนะครับ เห็นผลไม่เนื่องด้วยกาลเวลาบุคคลชุมชนสถานที่นะครับ เมื่อเราบรรลุผลแล้วเขาเรียกว่าสำเร็จมรรคนะครับ สำเร็จมรรคก็สำเร็จผลนะครับ ฉะนั้นเมื่อสำเร็จมรรคสำเร็จผลแล้วก็มันจะไม่เกิดกิเลสหรือว่าอุปกิเลสสังโยชน์หรือเมถุนสังโยชน์ ไม่เกิดการสร้างภพสร้างชาติสร้างทุกข์ขึ้นมานะครับ ก็ยุติภพชาติ ยุติการเกิด ฉะนั้นการที่บรรลุผลทำให้ไม่ต้องเสียเวลากับการปรุงแต่ง ไม่ต้องเสียเวลาเป็นทุกข์ ไม่ต้องเสียเวลาเป็นกังวล หรือว่าไม่เสียเวลาไปกับกิเลสกรรมวิบากใดๆในโลก เพราะว่าการบรรลุผลนั้นย่อมสำเร็จประโยชน์นะครับ เป็นเพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อความสุขนะครับ เพื่ออริยทรัพย์ เพื่อนิพพาน ฉะนั้นการบรรลุผลจึงยังนิพพานให้แจ้งถึงนิพพานนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยต้องบรรลุผล เมื่อว่าบรรลุผลบรรลุวัตถุประสงค์ที่เราศึกษาธรรมนะครับ ในสังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนี่แหละ เพื่อจะได้เห็นมรรคเห็นผลนะครับ เพื่อจะได้แจ้งนิพพานนะครับ การบรรลุผลจึงสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการทำที่สุดแห่งทุกข์ ทำนิพพานให้แจ้งนะครับ หรือว่าให้จบกิจจบพรหมจรรย์สิ้นสงสัย ถึงสิ่งที่ถึงบรรลุสิ่งที่บรรลุแจ้งถึงสิ่งแจ้งแล้วแลอยู่ ก็เรียกว่าบรรลุผลนะ เมื่อบรรลุผลแล้วมันก็เลยหมดห่วง หมดกังวลนะครับ เพราะถ้าเรามัวแต่ทุกข์อยู่นะครับ ไม่บรรลุมรรคผลนิพพานสักทีเนี่ย มันก็จมแช่นะครับ อยู่กับความทุกข์ อยู่กับกิเลสนั่นเอง อยู่กับกรรมเดิมๆ กิเลสเดิมๆ ทุกข์เดิมๆ ซ้ำซ้อนซ้ำซาก แต่ละภพแต่ละชาติแต่ละขณะจิต กับเมื่อเราเบื่อหน่าย คลายกำหนัด คลายความพอใจ ความอยากความใคร่ในกามภพ รูปภพ อรูปภพนะครับ เบื่อหน่ายคลายกำหนัด ก็สลัดสละละคลายหลุดพ้นนะครับ ก็สำเร็จมรรคผลนะครับ ก็นิพพานเป็นความว่าง ความดับทุกข์ดับกิเลส ดับราคะโทสะโมหะ สิ้นตัณหานะครับ ฉะนั้นก็เลย บรรลุมรรค บรรลุผล บรรลุนิพพาน แบบนิพพานนี่เป็นสิ่งที่สัมผัสได้ รู้แจ้งได้นะครับ เมื่อเราบรรลุมรรคผลนิพพาน ไม่ว่าขั้นโสดาสิกขาอนาคาอรหันต์นะครับ ก็เมื่อเราบรรลุมรรคผลแล้วสัมผัสได้ถึงนิพพานคือความดับเย็นนะครับ ดับทุกข์ ดับกิเลสนะครับ ความว่าง ความสว่างสะอาดบริสุทธิ์นะครับ ความหลุดพ้น ความไม่ต้องกังวล ไม่ต้องยึดถือ ไม่ต้องสะดุ้ง ไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องปรุงแต่งนะครับ ฉะนั้นนี่คือสาเหตุว่าทำไมต้องบรรลุมรรคผลเพื่อนิพพานนะครับ ถ้าไม่มีมรรคไม่มีผล นิพพานไม่แจ้งนะครับ ก็ยังทุกข์ยากลำบากอยู่ ฉะนั้นการสำเร็จมรรคสำเร็จผลสำเร็จนิพพาน จึงเป็นเป้าหมายที่เราจะต้องถึงบรรลุแจ้งจะได้จบนะครับ จบมรรคจบผลก็นิพพานนะครับ บรรลุผลนะครับ บรรลุผล เมื่อบรรลุผลแล้วก็เลยไม่เพี้ยนนะครับ ไม่พลาดไม่ประมาทในการศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ บรรลุผลแล้วมันก็สงบนะครับ สงบกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารนะครับ หยุดการสร้างภพ หยุดการก่อทุกข์ หยุดการใช้กรรมนะครับ หยุดการแสวงหา หยุดกิริยาของจิตนะครับ หยุด เพราะว่าเมื่อถึงแล้วนะครับ ก็ได้ถึงมรรคถึงผล ก็ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรอีกนะครับ เพราะว่าตัณหาใช้ตัณหาละตัณหาแล้ว ใช้ฉันทะละฉันทะแล้วนะครับ ใช้สังขารละสังขารแล้วนะครับ ใช้มรรคละมรรค ใช้ผลละผล ใช้นิพพานละนิพพาน ใช้ธรรมละธรรม ก็เป็นเพียงสักว่าธรรม กายก็สักว่ากาย เวทนาสักว่าเวทนา จิตสักว่าจิต ธรรมสักว่าธรรมนะครับ ก็จะเป็นสักว่าธาตุ สักว่ารู้ สักว่าเห็น สักว่าได้ยิน สักว่าทราบนะครับ กับอดีต กับปัจจุบัน กับอนาคต ภายในภายนอกนะครับ ไม่ได้หวั่นไหว ไม่ได้วุ่นวาย ไม่ได้เร่าร้อนนะครับ การบรรลุมรรค บรรลุผลถึงนิพพานนะครับ มันจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายบรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วถึงกันนะครับ มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะครับ ฉะนั้นให้เราบรรลุมรรคโดยทั่วถึงกันนะครับ ก็อาศัยสติปัฏฐานสี่นะครับ อาศัยอานาปานสตินะครับ อาศัยอินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด มรรคมีองค์แปดนะครับ โพธิปักขิยธรรม 37 ประการ เพื่อเป็นการตรัสรู้ ตรัสรู้มรรคผลนิพพานนี่แหละนะครับ ไม่ได้ตรัสรู้อะไรนะครับ ตรัสรู้อริยสัจสี่ ไตรลักษณ์ ปฏิจจสมุปบาท ธาตุขันธ์อายตนะนะครับ ก็จะสำเร็จมรรคสำเร็จผลนะครับ สำเร็จนิพพาน เขาเรียกว่าบรรลุนะครับ ถึงบรรลุแจ้งนะครับ ถึงมรรคถึงผล นะครับ ถึงนิพพาน แจ้งมรรคแจ้งผลแจ้งนิพพาน บรรลุมรรคผลนิพพาน ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายบรรลุผลที่พึงปรารถนา คือนิพพาน ซึ่งเป็นเป้าหมายที่เราจะต้องได้ต้องถึงต้องมีต้องเป็นนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วมันถึงแต่ทุกข์นะมีแต่ทุกข์เป็นแต่ทุกข์อยู่ล่ำไปนะครับ ก็ให้เราท่านทั้งหลายสำเร็จมรรคผลนิพพานเหมือนกันโดยทั่วถึงทุกท่านทุกคนนะครับ บรรลุผลด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ